โอเคครับก็มาดูภาพเป็นภาพ สีดำ
ถ้าหากว่าพระรามอกหัก
ลายเส้นหมึกพิมพ์เหมือนออกแนวภาพออกแนวจีนนะครับ แต่ว่าภาพนี้เนี่ยผมก็ไม่ติดใจอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าไม่รู้ว่าเขาตั้งใจ ไหมแต่ผมว่าการสะบัดพู่กันฝีมือในการควบคุมพู่กันเขายัง แต่ผมก็ไม่กล้าอีกเดี๋ยวเผื่อเป็นอาจารย์ท่านใดทำแล้วก็ เจตนาจะทำแบบนี้ไงแต่ว่าผมก็มีความรู้สึกผมนะว่าเหมือนเขายังคุมพู่กันได้ไม่เต็มที่อ่ะ มันยังมีเบลอๆหรือมันอาจจะเป็นตั้งใจแล้วก็ค่อยมาวาดทีหลังเนี่ยมันเป็นสีมันเป็น หมึกพิมพ์หรือสีดำภาพ พู่กันสีดำลงสีแล้วก็วาดดอกไอ้เนี่ยขึ้นมานะครับคล้ายดอกอะไรของเราเลยดอกชบาหรือดอกอะไรเนี่ยแต่ว่ามีความรู้สึกว่าน้ำหนักของการใช้พู่กัน ควบคุมพู่กันยังไม่ถึงที่สุดไง แต่ก็โอเคแหละภาพ ออกแนวหมึกพิมพ์แบบนี้เนี่ยออกแนวแบบ นี้เนี่ยมันก็ทำไม่ใช่ว่าง่ายนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นงานชิ้นหนึ่งที่ ผมว่าภาพ ศิลปะจีนหรือญี่ปุ่นที่เป็นออกแนวขาวดำแบบนี้ ผมว่ามันมีเสน่ห์นะแล้วมันก็เป็นอมตะนะสีดำมันเป็นอมตะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ แอบเสียดายเหมือนกันที่เราอ่านภาษาจีนหรือญี่ปุ่นตรงนี้ไม่ออก นะครับ ก็แอบเสียดายอยู่ว่าอยากรู้ว่าเขาเขียนมันอาจจะเป็นคำคมคำกรอนอะไร เขียนในขณะที่ช่วงหนึ่งของชีวิตอย่างเงี้ยว่าเจอประสบการณ์อะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะอ่านออกเหมือนกัน ครับก็บังเอิญไม่จับไม่เป็นไรหรอกบางทีนี่มันเป็นออกไปในสื่อแล้วเนี่ย ก็อาจจะไปเจอใครที่อ่านออกก็ฝากพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันว่าอ่านว่าอะไรแล้วก็หรือผู้มีความรู้ก็อาจจะมาบอกผมหน่อยว่าอันนี้คือเขาตั้งใจไหมที่เขาจะให้เป็นแบบนี้ หรือเกิดจากการที่เขาควบคุมพู่กัน แบบ มันก็ไม่ใช่อีกนะศิลปะบางทีมันอารมณ์มันเข้าใจอะอารมณ์วันนี้อยากทำแบบนี้อะมันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกมันเป็นศิลปะไง มันก็ไม่มีใครว่าถูกเขาถูกเราด้วยอันนี้ก็เข้าใจแต่ว่าก็ให้ความงามอีกแบบนึงถ้ามันถอยออกมาดูในระยะหนึ่งนะผมว่ามันก็ โอเคนะครับ ว่าความหมายดูภาพนี้แล้ว พอมันเป็นขาวดำผมว่ามันแอบเศร้านิดๆนะ มันแอบเศร้านิดๆสำหรับขาวดำแต่อีกในหนึ่งก็คือมันมิติหนึ่งก็คืออมตะนิรันดร์กาลไงคือภาพเนี้ย ดูแล้วมันก็จะดูได้ทั้งตอนอะไรนะ สุขทุกข์โศกซึมเศร้าเหงาและรักดูได้หมดตลอดเวลานะครับ ก็แต่ดูแล้วอันหนึ่งก็คือให้ความ ปลงเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตก็คงเอาอะไรไปไม่ได้ดอกไม้ก็ร่วงโรยผมไปนึกถึงคำญี่ปุ่นอะไร อิคิไก อะไรที่ตอนดอกซากุระกำลังจะร่วงใช่ไหมอิคิไกอะไร ประมาณนั้น ก็ เมื่อดอกไม้จะร่วงโรยลาความงามเมื่อดอกไม้จะร่วงโรยลานะครับมันก็จะมีช่วงเวลาของมันที่ตอน แรกเกิดโต จนผลิบานสุดท้ายก็ต้องร่วงโรยไปไม่ว่าใครนะครับก็เอาอะไรไปไม่ได้อันนี้ก็คือความหมายเวลาดูภาพ ก็ให้อารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวผมเขียนบอกเล่าในไดอารี่อีกทีแล้วกันว่านอกจากอารมณ์นี้แล้วเนี่ยเพราะบางทีพูดสดนี่มันไม่ได้เตรียมสคริปต์นี่ครับมันก็รู้สึกอะไรคิดอะไรได้ตอนนี้แล้วก็ตอนที่เคยดูรูปก็มาเล่าให้ฟังครับผม
ถ้าหากว่าพระรามอกหัก